ให้หัวใจไปเลยครับผมนี่เปิดประเด็นแฮะแล้วก็ให้ดอกไม้ไป นี่เอาว่ะเอาว่ะอ้าว เฮ้ยทุกคนผมโดนสาวเมินอ่ะ โอ้โห ผมแม่งวิ่งหนีเลยอ่ะ เฮ้ย ดูดิวิ่งไปดูเดี๋ยวนู่นวิ่งแล้วอ่ะโอ้โหเศร้าเลยว่ะคลิปนี้เปิดมากูอกหักเลยดูดิเขาวิ่งแบบวิ่งหนีผมเลยอ่ะอะไรกันครับเนี่ยลองดูอีกทีลองดูอีกที ให้หัวใจ นี่ วิ่งไหมรอบนี้ยังไง ดอกไม้ดิ ยังไงเอาไอ้เหี้ย ดูดิโอ้โห โอ้โห ปรี๊ดเลยนะฮะปรี๊ดเลยโดนสาวเมินจะ โอ้โหพูดไม่ถูกอ่ะตอนนี้มาทุกคนปักธงแอคโชตึงกันเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone.
เมินหนอเมินหนอเมินหนอเฮ้เมินหรอฮะเมินหรออีหนูนี่ยืนแอคยืนแอคยืนแอคฮะยืนแอคยืนแอคครับผมนี่ นี่ยืนแอค อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาเอ้ยกลับมาให้หัวใจอ่ะเอ้ยดูดิ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งดิกูวิ่งดิวิ่งหนีดิวิ่งหนีดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตามเฉยเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้หญิงอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนสาววิ่งตามเฉยอะไรกันครับเนี่ยเอ้ย ดูมันวิ่ง <laughs> เอ้ยดูวิ่งเฉยเดี๋ยวเฮ้ยเขาวิ่งตามผมเฉยเลยอะเจอสาวแบบนี้กูไม่คุยด้วยเด็ดขาดนะฮะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยเราส่งอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีดิ อะไรครับคุณเมินผมนะครับเมื่อกี้ ผมเข้าไปแบบไปหาคุณแต่คุณเมินผมนะครับเนี่ยชื่ออะไรคะไม่บอกครับผมไม่บอกฮะ ไม่คุยครับผมไม่คุยฮะไม่คุยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้อ กูไม่คุยด้วยเอาดินี่แอคฮะดูเขาจะพิมพ์ว่าอะไร ดูดิ ตอบยากเหรอ ไม่ยากครับผมแค่ผมไม่อยากคุยกับคุณแค่นั้นเองแอคฮะทุกคนแอคฮะดูให้หัวจงหัวใจโหเหลือจะเชื่อเลย โอ้ยมีจริงไว้คนแบบนี้